สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันด้วยนะคะครั้งนี้เนี่ยมันเป็นงานลอยกระทงใน Family City
ถึงว่า ตะเข็บมันไม่
มาดูงานกัน
เหมือนนะตะเข็บอะตัวเนี้ยเห็นปะ
งานที่นี่คือเยอะมากนะคะ มีทั้งบูธนี่ อันนี้น่าจะเป็นยิงลูกดอก ยิงปืน แล้วก็จะได้ของรางวัลเป็นโคมหลายสีมากๆเลย โคมน่ารักมากด้วย แล้วก็อันนี้
วะ
น่าจะเป็น
โอ้ โห มีงานปาลูกโป่งด้วยนะ
ตู้เกม
ปลาเก่งปะ
สุดยอดเลยอะ่ะ
ยิงปืนเก่งกว่า
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเทศกาลปาลูกโป่งวิปาลูกโป่งแบบมีหลายสีมากเลยอะ่ะ
มีลูกดอกให้ด้วย
แล้วก็จะได้ตุ๊กตากลับบ้านไปด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นร้านขายอะไรเนี่ยอาหารตามสั่ง อุ้ยโคตรเท่เลย อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งมีส้มตำด้วยยำแซ่บก็มี
อุ้ยร้านอาหารตามสั่งอะ
อยากกินนะเห็นแล้วหิวข้าวเลยอะ่ะ
เออ สุดยอดอะเก้าอี้คือเหมือนอะ
ตอนนี้มีไอ้นี่ด้วยนะไอปลาลูกโป่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นตุ๊กตาเป็ด
สุดยอด
แล้วก็มีตุ๊กตาหมิวอยากได้อะพี่มดแดงปลาให้หน่อย
ไม่เห็นจะปาได้มันไม่มีเจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยขนมปังน่ากินน่ะ
สุดยอดอะพี่พีชอบงานนี้
ใช่หิวเลย งานสวยมากครับ แล้ววันนี้เจเจมีประกวดด้วยนะ เป็นประกวดการลอยกระทงครับ ประจำปี 2565 บนเวทีนี้เลย ประกวดแสดงความสามารถเจก็ไม่ได้หวังว่าเจจะได้นะ แต่ว่าเจอยากได้เป็นคอนเทนต์มากกว่าครับ ฉันมือ
ขอ
แฟน
สั่น
ขอ
เธอชื่อคุ้นๆอยู่นะครับขอเรียนเชิญเลยฮะ
ฉันมือสั่นไม่ไหว ฉันตื่นเต้นมากกะ
ขอเรียนเชิญเลยครับคุณแฟนเธอ
โอ้ย my goodness พี่พี่ตื่นเต้นจนกระเตวมันจะหกแล้ว
โอ้ย ฉันมือสั่น
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแฟนเธอที่หน้าเวทีด้วยครับผม
ฉันมือสั่นไปหมดแล้วอยากกินกระเตว
โอ้ยกินแค่กระเตวก็ไม่พอ กินแค่ควายด้วยได้ไหม
โอ้โหขอบคุณนะฮะแหม่ตบแน่นจริงๆเลยครับ
ลีลาเลิศ สวัสดีครับ หมายเลข3แฟนเธอ ส่งเข้าประกวดโดยแก๊งพฤษภา
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
มือหน่อยคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับวันนี้นะครับถ้าเกิดแฟนเนี่ย
บ
สู้ไว้พี่
พูดอะไรไปก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตอบกลับมาว่าฉันนะสิฉันนะสิได้ไหมเอ่ย
โอ้โหได้ครับผมได้ครับได้ครับ
ได้ไหมครับ ได้ไหมเปิดตะโกนเลยครับทุกคนเปิดตะโกนได้เลย โอเคโอเคใครอยากเป็นเศรษฐี
มาฮะ ขอ
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
โอเค
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากตัวเรียมทอง
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ชนะสิฮะ
แพ้เราเล่นจ้าอันนี้ไม่ใช่ความสามารถพิเศษของแฟนนะครับแฟนเอามาถามคำถามเฉยๆ วันนี้นะครับแฟนเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าแฟนเนี่ยชอบถ่ายรูปลง
ตัวแม่เวอร์
Twitter มากๆนะฮะเป็นอะไรที่เราทำทุกวันแล้วเราวันนี้เราก็อยากจะมาสอนทริคนะฮะเล็กๆน้อยๆในการที่เราจะถ่ายรูปนะฮะอันดับแรกนะครับเราอยากจะบิด
ขึ้นตรงนี้นะคะขึ้นตรง
ขาเข้าไปข้างนึงอย่าง
โอเคครับ
ใช่
นี้นะฮะ แล้วเอามือโพสอย่างนี้
เตรียม เตรียมตัวเลยค่ะพอเขาเสร็จเดี๋ยวเป็นพี่ต่อเลย
เสร็จปุ๊บ
ได้ครับ
เราจะเริ่มทำการโพสรูปลงไป อย่างนี้ได้เลยยืด ถ้าเต้นธรรมดาโพสธรรมดาเดี๋ยวมันก็จะธรรมดาไป วันนี้เนี่ย
เฮ้ย
เราขอ
ตัวแม่เกินไปแล้วนั่น
สอนไปร้องไปเลยแล้วกันครับ
เฮ้ยเกินไปอ่ะ
มาฮะยกตามเลยครับยกตามเลยครับมา
ฮิ ฮิ เอ๊ะ
ตัวแม่เวอร์
ฮิ
ตั้งเวทีครับอย่านิ่งครับอย่านิ่งครับจังหวะมาแล้วฮะ
ใช้มือใช้แขนให้ประโยชน์แล้วก็ปวดหัวกินยาจะก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรใช่ไหมจ๊ะไอ้ที่ไม่สบายทุกคนคนไข้หายปวดเฮ้ยตบทีนึงมันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอก
มันมั่นด้วยไอพี
เจ็บปวด จากคนใจดำ
มันได้รถแน่
อยากให้อายมันนวดมาทำให้น้องแน่ โอ้ยปวดเดียวมันก็เจ็บตรงนี้อ่ะปวดตรงนี้อ่ะเจ็บตรงนี้เชนนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก็ไทยแน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลีอาย ขาเจ็บให้อายใส่เป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้อ่ะปวดตรงนี้อ่ะเจ็บตรงนี้เชนนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก็ให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่โอ้ย
ปวดตรงไหน
กดสุดให้น้องแน่ ปัวปัว เฮ็ดเฮ็ด
ซ้ายซ้าย
เฮ้เฮ้ เออเจ็ดเจ็ด
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แกขึ้นไปก่อนนะตอนที่เราคุยกันไว้โอเคป่ะ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
แนะนำตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพอเริ่มเมื่อไหร่
คุณ
ก็เริ่มเลยนะ
ได้
คนนี้
โอเคฮะ
ทุกระบบจบที่แฟนนะครับผมบอกเลยฮะคนนี้
เฮ้ยตื่นเต้นไอพีสู้ๆนะ
เป็นคู่ค่ะ อันนี้เป็นงานคู่ค่ะ
ละลายพฤติกรรมให้แล้วแก
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
เป็นนางนพมาศค่ะ
ไปพี่
ทั้งคู่เลย
โอเคฮะ
และไม่ควรรอช้าถ้าเป็นแฝดนางนพมาศเนี่ย คือต้องรีบเลยฮะเป็นใครฮะคุณลูกโซ่ฮะ
ขอเชิญคุณ JJ และ PP ขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมเปิดเช้าอ่ะ
หลานลุงหลานลุงหลาน
หลานลุงหลานลุงฮะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อ PP ค่ะ หนูมาแสดงค่ะ
ครับเดี๋ยวฮะเพื่อนไปไหนเอ่ย
อย่าพึ่งสิคุณลุง
อ่ะครับผมเชิญฮะ
เอายังคะ
เอาละครับ
เอาเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมา
อ้าว
เวทีไม่ใช่เซเว่นนะฮะ
จะมาเดินเล่นๆแล้วก็
หนูเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยนะ
เริ่มได้เลยค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ เชิญเลย
ยกเวทีให้คุณเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
และผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงโชว์ของน้องเจเจและน้องพีพี วันนี้มากับการแสดงที่สุดยิ่งใหญ่อลังการสองเท้าก้าวเข้ามายืนเข้ามาข้างหน้าใครมีตังก็โอนมาก่อนได้นะคะเลข1178นะคะวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยจะต้องขออนุญาตทำการแสดงเลยนะคะ
โอ้ยเหงาจังเลยฮะหนูอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียวหนูทำอะไรไม่ได้งั้นหนูขออนุญาตไล่คาถาแยกร่างก่อนนะคะถ้าเกิดว่าจะเป็นพันร่างอ่ะหนูว่าที่นี่ก็คงจะรับไม่ไหวหนูขอเอาแค่ร่างเดียวก่อนฮะ โอมขอให้ร่างของน้องพีพีออกมาด้วยเถิด
เฮ้ย
มายัง
โอ้ย
มาแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
ออกมาได้ยังไงอ่ะ
ออกมาได้ยังไงอะมหัศจรรย์นะมหัศจรรย์
ตายเนอะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพีพีหน่อยครับผมสวัสดีฮะ
อันนี้เหมือนร่างทรงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ฮะเป็นร่างทรงฮะผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มโชว์กันเลยละกันนะทุกคน ก็วันนี้นะคะน้องพีพีก็จะมีมายากลเล็กๆน้อยๆค่ะมาแสดงให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแรกเลยเนี่ยพีพีจะให้เจเจนะคะกลายเป็นตัวทดลองของน้องพีพีในเวทมนต์ใหม่ของน้องพีพีฮะ เอาแล้วนะคะ ขออนุญาตเสกเจ้าเจเจให้กลายเป็น เจเจครับเจเจ เจเจจงกลายเป็น หมา เหมือนเกินไปหนูว่ามันไม่ใช่หมาธรรมดานะคะอันนี้คือหมาจริงๆนะหมาจริงๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเจเจคะขออนุญาตเสกให้เจเจกลายเป็น คนแก่คนแก่คนแก่
ไอ้พวกเด็กๆทั้งหลายมืดค่ำแล้วบ้านช่องไม่รู้จักกลับกันไม่รู้จักหลับจักนอนมั่งเลยไงมองหน้าทำไมอยากมีเรื่องใช่ไหมถอดชุดมาตัวตัวกับยายหรือเปล่า เดี๋ยวป้าบังเหกเข้าให้
เกินไปแล้วเกินไปแล้วเนี่ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเอาเคยเอาเคยเจเจขอให้เจเจกลายเป็นกอริลลากอริลลา โอ้โหพี่เจเจลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยเจเจโป๊มากโป๊มากโป๊มาก เมื่อกี้เกือบกลายเป็นเรื่องนู้นซะแล้วนะเนี่ยเจเจเฮ้ยเจเจกลับมาเป็นเจเจ
สวัสดีครับทุกคนน้องเจเจครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
ที่นี่คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเจเจเขาพร้อมที่จะดูมายากลต่อไปของเราแล้วล่ะ
พร้อมแล้วครับ
มายากลนี้ก็จะน่ากลัวหน่อยนะใครที่จิตอ่อนก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ
กลัวไม่ดูดีกว่า
ไม่ได้ห้ามไม่ไปนะห้ามไปห้ามไปห้ามไปดูก่อนเดี๋ยวหนูจะเสกเจเจคนเดียวก่อนฮะ โอเคเจเจพร้อมนะ อมสมาละกึยสมาละกึยกึ่งกึ่งขอให้เจเจจง ลอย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 ขึ้นเลย
เฮ้ย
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 ลอยไปในอาฟริกามีแต่ใจมีแต่พี่และไม่ต้องกลัว สุดยอดเลยเจเจ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
สุดยอดเกินไปแล้วอ่ะ โอเคโอเค วันเนี้ยหนูอ่ะไม่ได้เตรียมมาแค่นี้นะคะคุณลุง
ยังไม่หมดอีก
มีอะไรครับมีอะไรครับ
ไม่หมดค่ะไม่หมดหนูเตรียมเอาไว้แจกผู้ชมด้วย
เฮ้ย
เอาล่ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอให้ผู้ชมทั้งหมดจง โอมจงลอย คนจิตอ่อนเท่านั้นนะคะถึงจะลอยได้
เฮ้ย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 
มีคนลอยแล้ว เฮ้ยอ่อนมากเลยนะจิตอ่ะ
โอ้เจดูนี่
โอ้โห จิตหรือปัญญานะที่อ่อนนะ
ลอยกันใหญ่เลย
ไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่ขนาดนอนอยู่ยังลอยได้เลยครับ
เมื่อกี้คนนอนยังลอยเลยเมื่อกี้โอ้โห
เวทมนต์อะไรครับเนี่ย น่ากลัวเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยน้องพีพีเริ่มเหนื่อยแล้ว น้องพีพีเหนื่อยมาก
โอเคครับทุกคนเวทมนต์ที่หนูจะมาแสดงให้ทุกคนดูในวันนี้โอ๊ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะตรงหน้าเวทีนี่มันแบบ
อะไรอ่ะ
มันดูมืดมืดเนาะเวทีมันดูมืดมืดจังเลยอะแสงมันไม่พอสำหรับพวกเราดิพวกเรามันอยากแบบเป็นคนที่ไม่มีแสงสว่างอะเอาอย่างนี้ ฉันจะเสกให้พื้นที่หน้าเวทีแห่งนี้ มีแต่แสงสว่างไปทั่วทุกทิศ
เอาเลย
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เที่ยวแล้ว
กระปุดกระปิดกระปุดกระปิดฉันขอเสกให้พื้นที่หน้าเวทีแห่งนี้มีแต่แสงสว่าง
เฮ้ยมันมีปูออกมาได้ยังไงอะพี่จีกับพี่เจไม่ได้เตรียมเขามาเนาะเราไม่ได้
ใช่ไม่ได้เตรียมเลยใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมค่ะไม่ได้เตรียม
ไม่มีครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่
โอ้โห
ไม่ครับ
ต้นทุนสูงซะด้วย
ทุ่มทุนสร้างหนังหลอกครับเนี่ย
น่าดู
โอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เวทมนต์ของฉันในครั้งนี้ อาจจะน่ากลัวสำหรับใครหลาย ๆ คน
ทำไมอะ
ฉันจะขอเสกให้แก หายตัวไป
ฉันเหรอ
แล้วฉันจะมาแทนที่ร่างของแก
จะกินฉันเหรอ
ไม่นะ
จะอยู่คนเดียวแล้วจะไปพี่
โอมเสกขจามหารวยฉันขอสั่งให้อีร่างจริงร่างนี้จงออกไปจากเวทีนี้ซะออกไปออกไป ออกไป
ไปแล้วไปแล้ว นานหน่อยนะรอแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วโอ๊ย ไปก็ได้ฮะไปแล้วไปแล้วไป
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือให้กับฝาแฝด JJPP หน่อยครับผมแม่ ทุ่มทุนสร้างจริงๆครับสำหรับโชว์นี้ต้องขอขอบคุณจริงๆฮะที่ทุ่มทุนขนาดนี้ แม่เชิญกลางเวทีแล้วโอ้โหเป็นไงฮะกรรมการครับไงครับ
สนุกสนานมากเลยครับแบบเตรียมพร้อมมาอย่างดี
หนูเตรียม sound มาด้วยครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นหนูขอโทษนะ
มีปัญหาเรื่องการ ใช้เสียง sound นะฮะ
ชื่นชมการเตรียมการมากเลยครับแบบทั้ง production ของตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่ให้กันมาช่วยกันครับดีมากเลย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณ JJ และ PP นะครับสำหรับการแสดงเมื่อสักครู่ครับแหมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากครับ
กระเป๋า196ครับกระเป๋า196
1178ครับกระเป๋า1178
ครับใครก็สามารถโอนได้นะได้เลขแล้วก็โอนได้นะครับผม
ค่ะหลังจากนี้ก็จะเป็นการประกวดประกาศรางวัลนะคะประกาศรางวัลที่3ค่ะ
เปิดให้แล้วครับจ้า
คุณ
คุณแฟนเธอนะคะ
แฟนเธอ
อยู่ไหมคะโชว์ตัวนิดนึงค่ะ อยู่ไหมคะเอ่ย
เชิญเวทีเลยครับเชิญเวทีเลยครับ มาเลยครับมาเลย
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ยตื่นเต้นมากเจโอ้ยจริงๆเรารางวัลที่3ก็ได้นั่นน่ะ
และต่อไปฮะเป็นรางวัลที่2เลยหรือเปล่าครับคุณลูกโซ่
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลอันดับที่2นะคะ
ครับ
ของการเข้าร่วมประกวดค่ะ
ครับผม
คนหนึ่งก็เก่งแชทไม่ต้องคาดหวัง
เป็นของคุณเจเจและคุณ PP ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เชิญเลยฮะเชิญบนเวทีเลยครับทั้งคู่เลยครับมาเลยครับ
ทำไมกระเลยไม่ติดวะ
เออ
ร้องไห้แล้วสับเปิดเช้าให้ตั้งเกมแม่งเลย
ขอบคุณสำหรับนักแสดงทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงรางวัลติดตามรับพวกนี้จากนายกของประเทศเรานะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ไปไม่ได้
ก็ได้เตรียมแสดงเกี่ยวกับการ์ตูนดิสนีย์มานะคะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไม่ได้อะ
เมียวว่าแบบว่าวันนี้เราจะมาแบบว่าเล่น
ไอพี่ไปตรงนู้นกัน
เรื่องไหนน่ะ
โอ้โหการ์ตูนดิสนีย์มีตั้งหลายเรื่องเลยนะพี่จะไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร
ฮะ
ฮัลโหล
ชุดสีฟ้า
ได้ยิน
เออซินเดอเรลล่าหรือเปล่า
อธิษฐาน
ทำไงอ่ะ
ทำมืออย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะอธิษฐานยังอธิษฐานอะไรนะ
ไม่ทันแล้ว
บอสอธิษฐานว่าสาธุเหรอ
เปล่า อธิษฐานในใจไปแล้ว มีนิก
อะไรอ่ะหุ้ยมีโคมด้วย
อยากปล่อยไหม
ทำไงอ่ะฐานยัง
ปล่อยได้เลยครับ
อะไรนะ
กิ๊กกิ้วกิ๊ก
ไปแล้ว
กิ้วกิ๊กกิ้ว
ใครปล่อยวัว
แฟนกันทั้งนั้นแหละนะที่เขาจะมาลอยกระทง
ใครปล่อยควายมากินหญ้าวันนี้วะเนี่ย
ลอยไปแล้ว
บอสได้ดูหนูแสดงปะเนี่ย
ได้ดูได้ดูได้ดู
โคมเรา
ใช่ใช่
มันต้องไปทำด้วยเหรอ
โคมไม่ต้องไปทำแต่กระทงต้องไปทำ
ทำยังไงอ่ะ
ต้องไปปีนขึ้นเกาะลอยฟ้า กระโดดร่ม กระโดดจิตกระโดดไกลอะไรไม่รู้เยอะเลยสี่อย่าง
เจมีอะไรจะบอก
ว่า
เจขอโทษครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอก
บอสเข้าใจจริงใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจครับ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจ
อยู่กับเพื่อนต่อเธอเดี๋ยวไป หาอะไรทำต่อไปฟาร์มต่อ
นี่ไปขึ้นเกาะเพื่อทำกระทงเลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลยกี้ขอบคุณครับบอส
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับกระทงแป๊บนึง
ครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะงานสนุกมากๆเลยเจเจคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะได้ลอยกระทงได้ประกวดได้รถอีกต่างหากขอบคุณทุกๆคนนะคะเจอกันใหม่งานหน้านะบ๊ายบายอุ้ยเดินชน อันนี้ต่างหาก <laughs>